ขอความสุขสวัสดีมีโชค หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีมีน การโคจรของดาวประจำตัวหรือดาวตนุลักษ์ก็คือดาวพฤหัสบดี ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ราศีจักรก็ยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพกดุมภะนะครับ ซึ่งความหมายก็คือเป็นผู้ที่มุ่งมั่นทำการทำงานด้วยความรู้ความสามารถจัดการเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง จะเป็นไปด้วยความราบรื่นสำเร็จสมหวังเป็นอันดี แล้วก็มีดาวมฤตยูร่วมด้วย เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีสำหรับการใช้ประกอบอาชีพการงานก็จะเป็นการดีมากส่งเสริมเรื่องดวงชะตาด้านการประกอบอาชีพและการงานนะครับ ดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวแห่งภพกัมมะ แปลว่าพฤติกรรมการกระทำภาระหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบด้วย ก็ถือว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีเกื้อต่อการประกอบอาชีพการงานให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความราบรื่นได้รับการช่วยเหลือจากผู้ร่วมงานนะครับ ดาวพฤหัสบดีณวางโคจรอยู่ในภพปุตตะร่วมกับพระเกตมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ในนวางเนี่ยก็จะย้ายในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับค่ำๆเข้าสู่ราศีสิงห์ภพอริ อันนี้ก็จะหมายถึงการได้เป็นที่ปรึกษา การมีที่ปรึกษาก็ได้ การได้ซึ่งมิตรช่วยเหลือเกื้อหนุนแก้ปัญหาต่างๆ เป็นช่วงที่จะต้องใช้กลยุทธ์เยอะมากในการประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แต่ในเรื่องของเครดิตก็จะพลอยดีไปด้วยกู้ได้ยืมได้นะครับ ส่วนดาวในภพกัมมะเรื่องของภาระหน้าที่การงานพฤติกรรมการกระทำ การที่มีดาวสามดวงโคจรร่วมกันก็คืออังคารพุธศุกร์ค่อนข้างจะเป็นผู้วางแผนเน้นไปในเรื่องของการกินดื่มเที่ยวความสุขสำราญใจ ศุกร์นี่คือดาวประจำเรือนสหัชชะได้แก่เพื่อนพี่น้อง มาอยู่ที่ภพกัมมะก็แปลว่าเพื่อนพี่น้องเกื้อหนุนสนับสนุนในทุกๆเรื่องที่คุณทำพระศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ อีกทั้งพระศุกร์เองก็โคจรร่วมกับดาวพระอังคารที่อยู่ในตำแหน่งอุจจาวิราชได้คู่มิตรกับพระศุกร์นะครับ ก็ยิ่งส่งเสริมกันนะไม่ว่าจะทำกิจการงานกิจกรรมอันใด ก็จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินทองและอาชีพ พระอังคารเองก็เป็นดาวภพสุภะ ก็ได้แก่เจ้านาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชา ได้แก่พ่อ ได้แก่คุณงามความดี ได้แก่คนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับ โคจรมาร่วมกันในภพกัมมะ เอาทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งการเดินทางไกล การดื่มการฉลอง ความสิ้นเปลือง แล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ และเรื่องของการเงินเข้ามาสนับสนุนกันเต็มที่ในสถานที่ทำงาน ในเรื่องของการทำการทำงานนะครับ แต่การที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวภพพันธุมาเป็นประในภพกัมมะเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไปทำงานให้คนอื่น งานตัวเองก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือจะต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขาทำงาน มีการไหว้วานสารต่อบอกกล่าวกัน ขอกำลังสนับสนุนกัน ก็ถือว่าเกื้อหนุนกันนะครับ ดาวโคจรแบบนี้ก็จะส่งผลต่อเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในสองด้าน ขึ้นอยู่กับบุคคลก็คือเจ้าชะตาเองนะครับ หากเป็นผู้ถือคุณธรรม ถือเรื่องการงานหน้าที่รับผิดชอบเป็นใหญ่ ในส่วนนี้จะหมายถึงการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องเข้ามาสนับสนุนเรื่องการงาน แล้วก็อาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่น มีการเฉลิมฉลอง การดื่มกินเลี้ยงดูปูเสื่อสนับสนุนเรื่องการงานต่อกันและกัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่องของคุณธรรมเท่าไหร่ เอาแต่เที่ยวดื่มกิน หน้าที่การงานไม่ได้สนใจก็จะเป็นช่วงที่คอเลสเตอรอลเพิ่มมากขึ้น ความมึนเมามัวเมาในเรื่องของกามคุณต่างๆก็จะมีมากขึ้น การงานไม่ค่อยใส่ใจ เอาแต่เที่ยวแต่งตัวช้อปปิ้ง ดื่มกิน แอลกอฮอล์ สนุกสนานรื่นเริงไป อันนี้คือดาวคู่มิตร สามกับหกนะครับ มาอยู่ร่วมกันในภพกัมมะ แล้วก็มีดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุกับพระศุกร์มาร่วมกันอยู่ที่ภพกัมมะ พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมากเมาเสพสมจนสมสาร แต่ภาพรวมก็คือเป็นไปด้วยความสุข แสวงหาความสุขให้แก่ตัวเอง บ้านช่องไม่กลับเอาแต่ท่องเที่ยวก็มีนะครับ ในวันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของโชคลาภผลก็ถือว่าเด่นพอสมควร แต่ก็ต้องได้พึ่งพาอาศัยที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน อันหนึ่งเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวภพอริ นี่จะแปลว่าที่ปรึกษาแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกันนะครับ มาโคจรส่องแสงอยู่ในภพลาภะเรื่องรายได้ลาภผลถือว่าเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรึกษาคอยเกื้อหนุน แล้วก็เรือนชะตานี้ค่อนข้างจะเจิดจรัสพอสมควร ถ้าในพื้นดวงชะตาใครที่มีดาวพฤหัสบดี รับดาวอาทิตย์นี้อยู่ ก็มีโอกาสโชคดีมีชัย ดาวแห่งโชคลาภผลที่พระอาทิตย์มาส่องอยู่ที่ราศีมังกรนี้ คือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งโชคลาภผลนะครับ โคจรอยู่ในภพวินาศ ความหมายก็มีสองอย่าง คำว่าวินาศแปลว่าสิ้นสุดสิ้นสูญ ในความหมายที่ว่าถ้ามีทรัพย์สมบัติใดๆไม่รู้จักเก็บปิดบังซ่อนเร้นก็จะหมดสิ้นสุดสิ้นสูญ ในอีกความหมายหนึ่ง ถ้าใครที่รู้จักเก็บก็จะมั่งมีลาภผลนะครับ คนมีแล้วชอบอวด เขาก็จะอวดเท่าที่เขามี แต่คนที่เขามีแล้วเขาไม่ชอบอวด เขาก็จะมีใช้ในช่วงที่คนอื่นเขาไม่มี ดังนั้นมีรายได้ลาภผลอันใดก็ควรรู้จักเก็บประหยัดมัธยัสถ์นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ช่วงต้นเดือนก็ถือว่ามีโอกาสมีโชคลาภผล อันเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์ในเรือนนวางเป็นเกษตรในภพลาภะ แต่พอถึงวันที่เก้าวันที่สิบกุมภา ดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรเข้ามาได้วรโคตนวางที่ภพวินาศ คนที่รู้จักเก็บก็จะมั่นคงและมั่งมี คนที่ไม่รู้จักเก็บใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ก็ถึงคราวที่จะต้องสูญสิ้นเสียหาย แต่ถ้าใครมีโชคมาในช่วงเดือนที่แล้วหรือต้นเดือน รู้จักการแปรสภาพเพื่อการเก็บรักษาทรัพย์สินเงินทองที่ได้มา ก็จะมั่งมีและมั่นคง เมื่อมีแล้วก็ควรจะแบ่งเก็บแล้วก็จะมั่งมีตลอดไป อันเนื่องจากว่าดาววินาศเองคือพระราหูก็เข้ามากุมลักษ์ในนวางมาเป็นเกษตรอยู่ในภพวินาศ มันก็มีสิ่งยั่วยวนให้จ่ายให้เสียให้เจอความสิ้นเปลืองอยู่ตลอดเวลา ดาวคู่นี้มาเจอกันในเรือนนวางเนี่ยก็ค่อนข้างจะใจใหญ่ใจโตเพื่อที่จะจ่ายจะเสีย แล้วไปไปมามาก็จะเป็นการก่อหนี้ก่อสินหาเงินมาเพื่อใช้หนี้ เรื่องนี้ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะวันที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะก่อเกิดความเสียหาย ก็คือช่วงที่ณวางพระอังคารเข้ามาในภพวินาศนะครับ จะมีเหตุให้เจอเรื่องทำให้ต้องเสียทรัพย์แบบฉับพลันทันด่วน ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไปถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนท่านที่กำลังดูแลญาติผู้ใหญ่ที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็เป็นช่วงที่จะต้องดูแลใกล้ชิดระมัดระวังเป็นพิเศษ ระวังการลื่นล้มเจ็บตัวความดันขึ้นหรืออาการวูบวูบวับวาบเป็นลมล้มพับนะครับ แต่เรื่องเด่นสุดในรอบปีจะมีเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของดวงชะตาเรื่องแห่งโชคลาภผลทางด้านการเงินและความก้าวหน้าของชีวิต อันเนื่องจากว่าในช่วงต้นเดือนค่ำๆของวันที่หนึ่งพระอาทิตย์ จะโคจรร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวภพพันธุบ้านเรือนรถราพาหนะที่ดินญาติพี่น้อง แล้วเป็นดาวเรือนภพปัตตนิเอกสารสัญญา คู่ครองคนรักสิ่งที่ผูกพันแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาอยู่ในภพลาภะ หนึ่งกับสี่ร่วมกันแบบนี้นี่เป็นช่วงที่จะมีโชคมีชัย พูดจาเจรจาจะประสบความสำเร็จดีมากเรื่องการแสวงหาลาภผลคิดอ่านทำการครีเอทจะประสบความสำเร็จเสียทั้งสิ้น จับสิ่งใดคิดสิ่งใดพูดสิ่งใดก็มีลาภมีผลนะครับ ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวพระอังคาร จะตามเข้ามา ร่วมอยู่ที่ราศีมังกรภพลาภะ อาทิตย์พุธศุกร์อังคารนี่จะบอกถึงการพูดคุยการเจรจาอย่างมีแผนที่แยบยลรู้จักการวางแผนใช้ความคิดอ่านครีเอทแล้วก็ลงมือปฏิบัติจะประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพการเงินและความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อังคารเป็นดาวภพกระดุมพระ กระดุมพระก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองใช้จ่ายหมุนเวียน แล้วก็เรื่องของการประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์ และอังคารเนี่ยเป็นดาวภพสุภะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ความดีงามคุณงามความดีและผลงานของตัวเอง มาเป็นมหาอุดในภพลาภะแปลว่าโชคดีมหาศาลทางด้านยศลาภสักการะตำแหน่งทรัพย์สินเงินทองและเกียรติยศ จะเริ่มมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวและเริ่มมีการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ดาวพระศุกร์ก็ยังโคจรอยู่ที่ภพกัมมะเป็นมหาจักร ก็ถือว่าเป็นช่วงแห่งการทำการทำงานด้วยความสุขแล้วก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลเพื่อภาระหน้าที่การงานมีเรื่องของการใช้จ่ายสิ้นเปลืองสาม แปด เจ็ดช่วงวันที่สิบถึงสิบห้าเนี่ยก็โคจรร่วมกันอยู่ในเรือนนวางภพวินาศนะครับ ความหมายที่ไม่ดีก็ได้เตือนไว้แล้วป้องกันแก้ไขส่วนในความหมายที่ดีเนี่ย ก็จะหมายถึง การ จบงานต่างๆนะปิดจ็อบจบหรือตัดจบ จะประสบความสำเร็จดีบางทีก็อาจจะมีการเดินทางต่างถิ่นแดนไกลเพื่อการพูดคุยและเจรจา แต่ว่าการที่ดาวพระอังคารโคจรร่วมกับพระเสาร์และราหูนี้ ก็ให้ใจเย็นๆระงับอารมณ์ของตัวเองไว้ เพราะว่าจะมีคนนินทาว่าร้ายใส่ความอยู่เบื้องหลัง แต่เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ วันที่ดาวอังคารจะให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า เป็นต้นไป เนื่องจากว่าในเรือนนวางอังคารจะเข้าสู่ราศีมีน ถือว่าเรื่องของเงินทองทรัพย์สินการประกอบอาชีพการงาน และความดีงามความสำเร็จการได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน นี่ถือว่ามาอยู่กับตัวเองและเรียกว่าอังคารเข้ามากลุ่มลัคนา อีกทางพระศุกร์ในนวางเองก็จะมา มหาอุดร่วมกับพระอังคารในนวาง วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นช่วงที่ถือว่าคุณจะมีความสุขมาก ในการประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง และก็ได้ใกล้ชิดกับเพื่อนพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนทางไกลนะครับ อังคารจะเด่นมากที่สุดให้ผลเรื่องเงินเรื่องทองก้อนใหญ่ก้อนโตก็จะเป็นช่วงวันที่ สิบเก้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ดาวพระอังคารณวางจะเป็นเกษตรที่พบการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องลาภผลรายได้และการเงินที่จะได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง อังคารและพระศุกร์ในนวางเป็นดาวคู่มิตรที่จะโคจรร่วมกันไปเรื่อยๆนะครับ นับตั้งแต่ช่วงที่พระอังคารเข้าเป็นเกษตรในนวางที่ราศีเมษวันที่ สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป พระศุกร์ก็จะตามกับพระอังคารไปในแต่ละราศี จะบอกถึงความสำเร็จความอบอุ่นการเกื้อหนุนกันกับบรรดาเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องนะครับ แต่ว่าเรื่องของการแสวงหาลาภผลรายได้ ทรัพย์สินเงินทองยศลาภตำแหน่งหน้าตาทางสังคมเนี่ย ควรจะให้เป็นเรื่องรอง เรื่องหลักก็คือเรื่องของสุขภาพของตัวเอง อโรคยาปรมาลาภา รายได้ลาภผลอันยอดเยี่ยมที่สุดก็คือเรื่องของการได้สุขภาพที่ดี ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศ อันนี้ถือว่าอาทิตย์มาให้โทษมากกว่าคุณ เพราะโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ในภพวินาศพึงระวังเสียหายเพราะเรื่องของฟืนไฟ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของตัวเองเลือดลมจะไม่ค่อยดี มัวแต่ทำการทำงานไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเอง เท่ากับว่ามีเงินทองมากแต่ก็เอามารักษาโรคมันก็จะหมดไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ช่วงที่พระอาทิตย์โคจรในเรือนของราหูเนี่ย แล้วก็ร่วมกับดาวพระเสาร์ ก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อสุขภาพ เสื่อมโทรมลงเลือดลมไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ร่างกายค่อนข้างจะทำงานผิดปกติ ดังนั้นจึงต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นสำคัญมากกว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่กำลังหลั่งไหลมาเทมาทั้งหน้าที่การงานก็จะมีความสำเร็จก้าวหน้า จนลืมดูแลสุขภาพตัวเองอันนี้ต้องใส่ใจให้มากเลยนะครับ เมื่อดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวภพอริ แล้วเมื่อเข้ามาในภพวินาศเนี่ย ไม่ได้แปลในความหมายลบๆแล้วจะเป็นบวกนะ เพราะว่าเป็นดาวเข้ามาในเรือนของราหู อาทิตย์ก็จะพลอยดับและอ่อนกำลังเข้าไปด้วย อีกทั้งถ้าใครที่ไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายใดๆก็ตามแต่นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยจะเกิดความวิตกกังวลเดือดเนื้อร้อนใจ มีคนซัดทอดว่าร้ายใส่ความ พอถึงช่วงกลางเดือนมีนาคม สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป อาทิตย์จะดับ อันนี้ถือว่าคดีความจะมาถึง และถ้าใครที่ไม่ดูแลเรื่องสุขภาพไม่เกี่ยวข้องกับคดีความนะ ไม่ดูแลเรื่องสุขภาพช่วงมีนาเมษานี่ก็เป็นช่วงเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นก็พึงระมัดระวังทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็คือเรื่องของบุคคลอื่นศัตรูคู่แข่งขันนะครับ อย่าร้อนรนอย่าอาฆาตพยาบาทจองเวรพึงมีเมตตาแก่กัน ช่วยลดบรรเทาความเสียหาย เป็นช่วงที่จะต้องสละแบ่งปันเกื้อหนุน และก็ มีเมตตาต่อบุคคลอื่น อย่าเบียดเบียนใคร แม้ผู้นั้นจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตก็ตามนะครับ เพราะมิเช่นนั้นแล้วช่วงมีนาเมษาดวงคุณจะดับเป็นโอกาสเพศภัยที่จะมาถึง รวมทั้งคดีความมาถึง อันนี้คือเรื่องภายนอก ส่วนเรื่องภายในก็คือการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของตัวเองนะครับ อย่าให้ความโลภความเห็นแก่ได้มาทำลายสุขภาพตน อย่าให้โทสะเกิดขึ้นบ่อนทำลายจิตใจจนกลายเป็นโรคประสาท เพราะความอาฆาตพยาบาทและจองเวร มันเจริญเมตตาเรื่อยๆ ลดทิฏฐิมานะได้ไม่อาฆาตจองเวรต่อใคร ใจก็เป็นสุข แม้ว่าดาวคู่ธาตุไฟจะโคจรเข้ามาทำลายให้พินาศ แต่เมื่อคุณมีน้ำคือเมตตาเป็นเครื่องดับไฟดับโทสะในใจตัวเองได้แล้ว ย่อมอยู่สุขเจริญนะครับ และถ้าใครมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง รู้จักเก็บและรู้จักดูแลสุขภาพของตัวเอง รวมทั้งเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนเพื่อนพี่น้องตามเหมาะสม ก็จะยิ่งมีความสุขความเจริญ เดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเดือนที่ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวภพการเงิน และดาวภพสุภะความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จยศตำแหน่งต่างๆ มาโคจรในภพลาภะเป็นมหาอุดแปลว่าโชคก้อนใหญ่ลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ปลายเดือนพระศุกร์ก็จะโคจรเข้ามาเป็นเทวีโชค ร่วมกับพระอังคารได้คู่มิตร ทั้งเพื่อนพี่น้องก็สนับสนุนเกื้อหนุน เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะนำมาซึ่งความสำเร็จลาภผลก้อนใหญ่เลยทีเดียว แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ทำงานด้วยความสุข และเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ